ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าคนจีน ที่อพยพมาจากโพ้นทะเลนู้น ไม่ว่าจะเป็นสัวเถาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเก็กเงี้ยวก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกาะไหหลำก็ดี ส่วนมากคนจีนที่มานั้น จีนแต้จิ๋วก็มี จีนแคะก็มี จีนฮกเกี้ยนก็มี จีนไหหลำก็มี เผ่าพันธุ์คนละอย่าง และการทำมาหากินชำนาญก็คนละอย่าง สำหรับเกาะไหหลำนั้น มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของประมง มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการทำไม้เฟอร์นิเจอร์ มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงช้าง เสียงจะดังมากเลย คนไหหลำ คนไหหลำที่อพยพมาจากเกาะไหหลำนู้น ก็จะไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยก็ดี ไม่ว่าจะเลยไปนู่น ไปนครสวรรค์ปากน้ำโพ ไหลไปเรื่อยไปสถานที่ต่างๆโยมเล่าให้ฟังว่าโอ้ เห็นความเขียวชอุ่ม นั่งเรือมา เห็นความเขียวชอุ่ม ของแผ่นดินไทยแล้ว รู้สึกนึกทันทีว่าไม่อด เห็นข้าวในนาสีทองเต็มไปหมด มีชีวิตอยู่รอดได้อย่างแน่นอน คนจีนไหหลำที่เดินทางมาจากเกาะไหหลำ ก็มีอาชีพในขั้นต้นว่าแบก เป็นกุลี แบกข้าว จากเรือจากนาสู่เรือจากเรือ ล่องมาตามลำน้ำต่างๆมีอาชีพอย่างนี้ เขาบอกว่าขอให้มีอาหาร กินอย่างท้องให้อิ่มพอแล้ว ไม่ได้มีความปรารถนาอย่างอื่น ต่อมาความลำบาก ดังที่โบราณเขาบอกว่า ความลำบากสร้างคน ความสบายฆ่าคน คนจีนเหล่านี้มาด้วยความยากลำบากมากเลย นึกคาใดเห็นถึงความลำบากที่อยู่เมืองจีน ลำบากมากๆแต่ชนะความลำบากได้ก็คือทำบ่อยๆให้คุ้นชิน อดทน เป็นที่มาของ อุดมคติของ คนจีนทั่วไปขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัดอดทนเป็นคนตรงต่อเวลารักษาหน้าที่ แล้วก็ทำดีตลอดชีวิต เฉกเช่นเจ้าภาพในวันนี้ คุณสุมิตร คุณสิริพรด่านวณิช พ่อแม่ของทั้งคู่นั้น พยายามส่งให้ลูกเรียนหนังสือ จบวิศวกรรมศาสตร์ จบพาณิชย์ จบบัญชี ด้วยวิธีคิดวิสัยทัศน์มองการไกลทำอย่างนี้ดีไหมทำอย่างนี้เลยประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าใจใสเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีธรรมะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว รักษาศีลเจริญภาวนาเสมอเสมออยู่เลย ทำให้ธุรกิจ การงานเจริญก้าวหน้า บ้านสะอาด บ้านเรียบร้อย บ้านเป็นระเบียบ จะพูดจะจากันก็สุภาพสำคัญที่สุดก็คือว่า นั่งสมาธิเป็นประจำใจใสใจงาม วันนี้ คุณสุมิตรคุณสิริพร ละลึกถึงบุพการีชนในการก่อน ที่อุตส่าห์ส่งเสียให้ ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้มีโอกาสทำบุญ ในวันใกล้วันตรุษจีน และได้มีโอกาสให้ลูกหลาน ปลาบปลื้ม คนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักคนนั้นรู้จัก ผูกพันให้เป็นการสร้างสัมพันธชนโยงใยภายในครอบครัว พี่ป้าน้าอาลุง ป้าได้รู้จักลูกหลานทุกคนแนะนำทุกคนเรียกให้ถูก แล้วก็เชิญทานข้าวดังกล่าว วันนี้ ท่านตั้งใจทำบุญ ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด เป็นข้าวหมูแดง สีมรกต ถวายพระภิกษุสามเณร มอบให้กับเจ้าหน้าที่ ภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม ขอบุญที่ใส ความสุขใจความสบายใจ จงบังเกิดขึ้นกับคุณสุมิตรคุณสิริพร ฮะ ด่านวณิช ขอคุณสุมิตรและคุณสิริพร ที่มีใจใส สว่างใสอยู่เป็นนิจ ขอให้ท่านมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พอง หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง มีความสุขกายสุขใจตลอดชีวิต และครอบครัวของท่าน มีแต่ความผาสุก ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาล เจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์ตลอดกาลเป็นนิจเทินทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลิติ